ทักทายสบายดีกันเนาะมื้อนี้มาเฮามากินนั้น ข้าวปุ้นกันเนาะนะอันนี้ก็น้ำจิ้มเนาะอันนี้ก็เป็นอันน้ำพริกเนาะ เผ็ดเผ็ดนะเฮาก็ใส่จังน้อยแล้วอันนี้ก็น้ำมัน สิจับน้ำมาหั่นหวานเขาเนาะแล้วก็มีมะนาวใส่เนาะ บีบลงไปเลยหน่อยนึง อันนี้แล้วแม่นัน ก๋วยเตี๋ยวอินดอนเนาะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวอินดอนอันนี้ <laughs> ไปเคยกินมาพี่น้องเนาะก๋วยเตี๋ยวอินดอนเด้อนี่เด้อนี่คือเฝอบ้านเฮาแหละ แซ่บๆก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง กินกันเลย อืม น้ำซุปหอมหอม แซ่บ มีต้นหือไส้ไส้นะหอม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  อืม แซ่บแซ่บ ออกส้มๆหน่อยนึง อืม ลูกอยู่เหือนนะลูกก็ที่หนองแด้ อืม แซ่บ เนื้อไก่ อืม